กินเก่งจริง แล้วถ้ายังอยู่ข้างล่างต่อแล้วไม่มีอาหารก็จะเรียกพ่อเรื่อยๆนะคะ
ยังไม่หมด เอ๊ะมองกล้องจิกกล้องนะเหมือนน้องมีนาเลยนะ
อืม อือหือ
จิกกล้องเก่งเหมือนน้องมีนาเลยนะ วันนั้นไปดูน้องมีนาพาพ่อพายผ่านพ่อพายฮะ เห็นกำเดียวหล่อมาก
อืม
แล้วน้องมีนาเหรอคะผ่านพ่อพาย
อืม
น้องบาลันหรือเปล่าคะตรงใกล้ๆกับ
กับจุดโชว์ตัวพี่ทู
พี่เอ่อจุดชูตัวพี่ทูอะค่ะ มายัง
มาแล้ว
โอเค
สวัสดีรอบที่แปดสิบห้าของวันนี้นะคะ <laughs> เพราะว่า แม่วันนี้คือสัญญาณเราแบบว่าทั้งฝนแล้วก็ทั้งนักกีฬานะคะพอมีการดึงสัญญาณกันด้วยแล้วก็ฝนด้วยอะไรด้วยแม่ก็จะ
เอสใหม่ด้วย
เออนะคะ
บ้านฟ้าเริ่มเริ่มไลน์แล้วนะ
น่าสงสาร บ้านฟ้ากลับมาแล้วทุกคนนะคะวันนี้ทูปัดแก้มแดงอองตองนะคะ
ฟ้าเริ่มไลน์แล้ว ว้ายไม่ได้ดูนานพ่อพายมีลูกหรือยังคะ
อุ้ย
ยัง
เออ
ยังค่ะ
ไลฟ์ที่แปดสิบห้าปุ๊บมีลูกเลยนะคะงงมากนะคะ
ยังโสดอยู่นะคะพี่ทูยังโสด
ใช่ หมายถึงพี่จุ้ยนะคะยังโสดอยู่นะคะ ยังโสดอยู่นะคะ
เสียงที่มา
เออเช็คเสียงแม่แม่เสียงหนูมามา
โอเค
อ่ามาแล้วเสียงมานะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะเราอยู่กับพลายศักดิ์สุรินทร์หลังจากที่เราดู คลิป stream นะไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่ของน้องมีนาแน่
อ่ะดูกระต่ายกระตุยนั่งไหม
กลัวหายไปกระตุยนั่งค่ะกระตุยนั่ง
แต่แต่มูฟเดินอยู่
เราให้ดู
อ๋อกระต่ายจะเดินเรื่อยๆวันนี้นะคะ
วันนี้เราให้ดูเบี้ยงหลัง วันนี้จะเป็นเสียทูไหม
วันนี้จะเป็นเสียทูไหมเดี๋ยวมาดูวันนี้มีใครส่งอะไรมาบ้างคะ
มีมีหลายอย่างอยู่มีหัวใจ
นี่
อ่ะ
อุ้ยมีคนส่งดาวมาแล้วสองร้อยดวงขอบพระคุณมากนะคะดิฉันอยู่ที่บ้านฟ้า <laughs> พี่จุ้ยอยู่ที่บ้านดำนะคะจะยืนอยู่ข้างกันแค่นี้แหละแต่อยู่คนละบ้านนะคะ
บ้านดำนะ
<laughs> อ่า หล่อมาก กระต่ายเหมือนใช้โดรนเลยอะมือนิ่งมาก
เขาเขามีกิมบอล
เออเขามีกิมบอล
อันนี้เราไม่มีกิมบอลนะ
อันนี้เป็นกิมจุ้ยนะคะอันนี้ <laughs> เออ
พ่อทูถ้ารักษาหายดีแล้วพี่ทูจะมีสิทธิ์สละโสดไหมคะ
เชียร์กันอยู่แม่นี่หนูก็บนบานศาลกล่าวไว้สุดเบอร์เหมือนกันนะคะว่าอยากให้เขาให้เขาปิ๊งสาวไหนสักคนนึง
เขายังไม่มองสาวไหนเลย
ใช่ อย่าทำแบบพี่นิ้งหน่องนะลูกมันไม่ได้นะคะ
ที่สำคัญเขายังไม่เจอแสนรู้ใช่ไหม ยังใช่ไหมยังเมื่อไหร่จะเจอกันสักทีเนี่ยเฉียดกันไปเฉียดกันมา
ยังยังไม่ได้เจอแสนรู้ระยะประชิดเลย เนี่ยผู้หญิงเลี้ยวซ้ายผู้ชายเลี้ยวขวานั่นแหละไม่ได้เจอกันสักทีนะคะ
เฉียดกันไปเฉียดกันมา พี่ทูแสนรู้บอกว่ารอพี่ทูที่ท่าน้ำทุกวันเลย เพื่อพี่ทูจะไปหาเขา
ยืน ยืนอวบรออยู่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยไม่รู้ยืนอวบหรือยืนอืดนะคะงงไปหมดนะคะ สู้ชีวิตกันมากทีมแอดวันนี้แม่ตั้งแต่ตอนดิฉันใส่ผ้าใบจนตอนนี้ใส่รองเท้าหูคีบแล้วอะสภาพนะ <laughs> ไม่ไหว
เพราะว่า กลัวฝนตกอีกรอบนึง
เปียก เมื่อเช้ารองเท้ากับถุงเท้าคือเปียกเพราะรองเท้าปามันเป็นผ้าไง
อ๋อ
ทะลุเนี่ยถ้าถ้าน้ำที่สูงเกินรองพื้นรองเท้าก็คือเปียก
นี่วันนี้ก็เลยใส่ใส่รองเท้าหนัง
อันนี้เป็นหนังใช่ไหมเออ
ก็เลยไม่
ฉันไม่ลืมน่ะไม่ทันมึงน่ะว่ามันจะ <laughs> น้ำจะท่วมขนาดนี้ใครอ่ะ
อืมไปดูเบื้องหลัง
นี่กระตุย
ไอ้ฟ้าพี่กระตุ๋ย
นี่
บ้านพี่ทุกอีกหลังนึงเขาเรียกว่าจุดพักเหรอ จุดพักของพี่ทุกก็อยู่ตรงที่
อ่าจุดจุดพักของพี่ทูอยู่ที่แอดกระต่ายนะคะหลังจากกิจกรรมในช่วงเช้าที่ทำหัตถการเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดินกายบริหารเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ทูก็จะมาอยู่ที่คอข้างน้องบารันที่เราเห็นกันในภาพแน่
สอง
โอ้แม่มดมา
พี่ทูบอกว่ารักไม่นุ่งแต่กินครับนะ
เมื่อกี้นี้งงไลฟ์หาย <laughs> ขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้ขออนุญาตตัดสัญญาณก่อนแล้วก็เปลี่ยนแอปพลิเคชันใหม่ในการไลฟ์เพราะว่า สัญญาณไม่ดีนะคะ Android กับ iOS ก็ตีกันอีกนะคะ <laughs> หลายสิ่งนะ พี่มดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เด็กไม่ค่อยดี
สวัสดีค่ะ
ไหน
ค่ะแม่มงใหญ่เวอร์นะคะ
ฟังละ
อ๋อ ไปปังละมา
พี่ทู
โอ้โห พี่ทูแม่แม่มาเนี่ย แม่แม่มา
ว่าพี่หล่อเจ้า
บาลานลูกวันนี้มาส่ง
อืม สวัสดีทุกท่านค่ะปอปอพรุ่งนี้ไปเที่ยวกาดกัน
ขอบคุณ คุณค่ะเรื่องหลังนะคะ
ใช่ไหมแม่
กดเสียงแล้วค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าพรุ่งนี้จะได้ไปกาดก้อมหรือเปล่านะคะ ใบบุญแอดกำนันห่วงมากค่ะ
ช่วงนี้พี่ดูออกมาทำงาน
ทีมแอดมินทำงานหกวันแม่แม่ดูไลฟ์หกวันเหมือนกันโอ้ลดมากนะคะขอบพระคุณแม่แม่ถ้าไม่มีแม่แม่ก็ไม่มีพวกหนูแล้วนะ <laughs> ขอบพระคุณดวงดาวทุกดวงเลยนะคะที่ส่งให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นแอดมินหรือว่าส่งให้กับความหล่อของพี่ทุของเรานะคะ
แล้วก็กำลัง
สุดจัดจริงๆแม่ปลายงวงและแก้มเป็นสีชมพูอองตองนะคะ
จากตลาดบอก
พี่ทูเท่สุดเนี่ยด้วยความที่เขาสูงนะคะ
ปอปอเสียงดัง
อะไรนะ
แม่แม่เราพอบอกว่าปอปอเสียงดัง
อ๋อปอปอเสียงดังเหรอ
อยู่ข้างกันนี่แหละแม่
อยู่ข้างกันแม่นะคะ
ข้างกันนี่แหละ
ใช่สิเพราะไม่ได้ไปดูวนาลีก็ว่าเราเสียงดังอะแหละเออแต่พอเราไม่ได้ไปดูวนาลีก็มางองแงว่าไหร่จะไปลานแสดงนะคะ
เออ
<laughs> หล่อโพดหล่อโพนะแม่เนาะนะคะ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดรักษาสุขภาพกันตัวนะเจ้าแอดมินขอบคุณเจ้านะคะ
เอ่ออยากสอบถามค่ะถ้าจะบริจาครายเดือนต้องทักที่บ้านฟ้าเหรอคะ
บ้านฟ้าค่ะใน inbox บ้านฟ้าได้เลยค่ะ
บ้านฟ้านะคะ บ้านดำส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตอบนะแม่นะเพราะว่า
อู้แม่เราดูหลายแอปกันตอนเนี้ย
เอาแค่บ้านฟ้าพอ
เอาแค่แค่บ้านฟ้า
ตอบไม่ทัน
แค่บ้านฟ้ากับบ้านเขียวก็จะตายแล้วค่ะการตอบอะค่ะจะไม่ทันแล้ว
เออ บ้านฟ้าบ้านฟ้านะคะตอบไม่ทันค่ะ
สุดหล่อของแม่มาแล้วไลฟ์ลืนกินหญ้าก็เฝ้าดูค่ะนะแม่เนาะแค่เขายืนกินหญ้าเราก็มีความสุขแล้วเนาะ
ฝันค่ะ
แต่งหน้าสีสวยทุกวันเลยค่ะสุดหล่อนี่
เออเออมด อืม
ชอบสายตาเขาอะ
อืม
สายตาพี่ทูกับสายตานิ้งหน่องนี่คนละเรื่องเลยนะ <laughs> อ่า
ที่ไม่อยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหมไหม เออแอะแต่ไม่
พี่ทูพี่ปลิวพี่นุกแอดปอปอแอดกระตุยหัวหน้าจุ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะนี่ แก้มชมพูเหมือนแชมพูซันซิลนะคะ <laughs> มีแม่แม่ฝากชุดมะฮ่อมมาให้พี่ปลิวกับพี่นุกนะคะตอนนี้กำลังรอสั่งไซส์ M มาอยู่เพราะว่าตอนนี้ที่เหลืออยู่ในร้านค้าของเรามีแต่ไซส์ L ซึ่งใหญ่มากนะใหญ่มากเพราะว่าไซส์ชุดที่ขายของเราจะเป็นไซส์ฝรั่งเนาะส่วนใหญ่พี่ควานจะใส่ไซส์ M กันนะคะ
เราไปหา
ไปหาไปหาเลยเธอไปหาพ่อพ่อเลย
มาไหม
เดี๋ยวค่อยไปอุ้ยเธอ
ขนาด
ใจเย็นม่านประเพณีเราหลายชั้นนะเธอต้องเดินระวังหน่อยนะคะ พี่ทูสายตาอ่อนโยนใช่นะคะทูจะหยุดกินกี่โมงคะ <laughs> น่าจะไม่หยุดจนกว่าจะนอนแม่นะคะ เวลาทั้งวันของช้างใช้ไปกับการกินเพราะว่าเขาจะต้องกินประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะถ้าอย่างพี่ทัวหนักสี่ตันก็จะกินวันละประมาณสี่ร้อยกิโลกรัมแน่นอนวันละ สามถึงห้า ชั่วโมงที่เหลือนะคะใช้เวลาไปกับการกิน เพราะว่ากินเยอะแต่ว่าดูดซึมเข้าไปใช้ในร่างกายได้แค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดที่กินเข้าไปแม่ช้างก็เลยจะต้องกินตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเรื่องกินเรื่องใหญ่จะสังเกตได้ว่าเขาจะไม่แบ่งแล้วก็ไม่เหลือไว้ให้กันนะคะใครกินได้กินเลยนะคะใครกินได้กินก่อนนะคะ โอ้ขอบพระคุณดวงดาวทุกดวงเลยนะคะเนี่ยส่งให้กำลังใจกันในวันฝนตกบ้างไม่ตกบ้างนะคะเมื่อกี้ยังมีแดดอยู่เลยตอนนี้แดดหายไปแล้วแม่ กินแข่งกับแม่โจน่าเลยนะคะ <laughs> แม่โจน่าคือเมื่อไหร่จะหยุดกินใช่ไหมแม่แม่โจน่าไม่หยุดเลยนะคะงงมากนะคะ แต่แล้วผู้ชายไม่สบายหรอ
ไม่อยากให้พี่ปิวไปซักผ้า
แต่ละพี่ปิ๊ว พี่นุ๊กไม่สบายเหรอคะไหนไหนตัวร้อนไหมลูกไหนขอป้าจับสิลูกตัวร้อนไหมคะอู้ตัวร้อนไหมเนี่ยโอ้ตัวรวมๆนะคะ อืมดีนะคะ มีไปสปานะคะป้านะคะเออเดี๋ยววันนี้ป้าก็จะไม่ล้างมือก่อนนะคะอาบน้ำไม่ล้างมือนะคะ เออ มือไม่ว่างว้ายมาแล้วสิเธอ มานี่เร็วๆเธอมานี่มานี่ มือไม่ว่างเลยเขาหัวใจแอปดำโอ้แม่น่ารักมากขอบพระคุณมากนะคะนะบ้านใดก็เหมือนกันแม่นะคะนุกรีบหายเลยนะคะ <laughs> แม่ทำอะไรนะจุ้ยหัวเราะอย่างเลยเมื่อกี้นะคะเออ สวัสดีแม่เจนนะคะคุณแสงเดือนนี่คุณอมรรัตน์นะคะคุณโลตัสแน่ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่กำลังเข้ามารับชมไลฟ์ในบ้านฟ้าตอนนี้เราไลฟ์แบบบ้านฟ้าบ้านดำคู่กันเลยแม่รสๆนะคะ จ้าพ่อย่าหมดแล้วลูก เมื่อกี้มาสุดท้ายนะไม่ใช่หญ้าจริงแล้วนะลูกเป็นมัดเสริมแล้วนะคะพ่อปลิวไปหาตามเซเว่นมาให้นะคะ เราดูไลฟ์จาก iPhone แกะกล่องของกระตุ๋ยค่ะ สั่งจองไปแล้วแม่นะคะ ครู่นะคะนานไหมพี่ตุ๋ยกว่าจะได้มา
อันนี้ล็อตสองน่าจะเก้าตุลา
เก้าตุลา
ช้าสุดนะ
ช้าสุดเก้าตุลารอแม่นะคะ
ล็อตแรกเขารับกันเมื่อวานเนาะ เห็นโพสต์อวดกันใหญ่เลย
แน่ เออหลายคนโพสต์บอกว่าอะไรนะวันนี้กินข้าวกับอะไรดีนะแล้วก็โพสต์จาก iPhone โอ้โหมากระเชียวนะคะโอ้โห ก็ได้บอกไปว่าอันนี้ถามหรืออวดคะ <laughs> อันนี้ถามหรืออวดคะ มาถึงก่อนอันดับแรกโอ้พ่อพ่อหิวหญ้าอีกแล้ว หญ้าผมหมดแล้วครับพี่ทูทำทำสีผมร้านไหนมาครับสีสวยจังเนี่ยสีน้ำตาลประกายทองแดงเลิศเนาะแม่เนาะ คนหล่อผมสีอะไรก็หล่อแม่นะคะ เรียกพ่อแล้วแหละเพราะว่าหญ้าหมดแล้วนะคะพ่อปิวก็ไปตัดหญ้าเสริมจากเซเว่นนะคะมาให้หนึ่งมัดก็หมดไปแล้วนะคะ กินด้วยความรวดเร็วมาก จะไปหาทุขับรถหลงในลำปางเอาแม่จริงเหรอ <laughs> แม่ไปหลงตรงไหนคะ ลำปางนี่ไม่น่าหลงแล้วนะแม่นะคะ
หมายถึงหลงหลงอำเภอหลงอะไร
พ่อหนุ่มงายาวและผมยาวเออ ตาคมผมยาวนะคะเออสวยงาม เมื่อกี้ตอนกินหญ้าตายังละมุนอยู่เลยอะพอไม่มีหญ้าตาเต้งมากนะ <laughs> พ่อตาเต้งมากเลยนะคะ หน้าห้องม้าบ่ม้าแน่มานี่อ่ะ ต้องขับไปเชียงใหม่ค่ะถึงจะเจอพี่ทู โอ้วันนั้นมีแฟนเพจทักเข้ามาใน inbox ว่า น้องมีนาอยู่ปางทางไปทางเดียวกับท่านพระครูใช่ไหมคะแล้ว ก็เลยบอกไปว่าเออปางของท่านพระครูอยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะสวนอนุรักษ์ช้างไทยที่น้องมีนาอยู่อยู่จังหวัดลำปางนะคะโอ้โหกินฟักทีละหนึ่งลูกนะคะ ครุบอือ เสียงแบบแซ่บมาก อุ้ยเสียงแซ่บมากเลย เสียงแซ่บมากเลยนะคะ แก้มสีนี้ท่านได้แต่ใดมา สีชมพูอมส้ม สไตล์แพ้กุ้ง แม่ดูงวงเขาจับฟักทองน่ารักมาก มีการกัดข้างในปากนะคะ แล้วก็เอาออกมาแบ่งไว้ก่อนครึ่งลูก แม่เอางวงถือไว้ก่อนนะคะ เคี้ยวในปากให้หมดก่อนแล้วก็ใส่เข้าไปอีกครึ่งลูก กัดอีกไหม กัดอีก นี่ เสียงแซ่บมาก อืม เสียงมันน่าอร่อยอ่ะ แซ่บอ่ะ ฝีที่สะโพกทูหายหรือยังคะ ยังมีแผลอยู่นะคะ แต่ว่าดีขึ้นเยอะแล้ว นี่ ยังมีแผลอยู่แต่ดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ ขอบพระคุณดวงดาว ห้าสิบ ดวงด้วยนะคะ นี่ Take him to still he react to the name of two อ๋อ เราเรียกกัน พอมาเจอคนไทยเรียกพี่ทุไปเลยนะคะ เรียกแบบย่อนะคะ คนไทยมักจะเรียกชื่อเล่นให้เหลือพยางค์เดียวนะคะ แต่เวลาตั้งชื่อเราตั้งกันหลายพยางค์